เฮ้ย ในที่สุดครับทุกคน <laughs> ช่วงเวลานี้นะครับ เราเนี่ยรอมาอย่างยาวนานใช่ไหมลุงแซมอ๋อผิดผิดผิดร้านโทษทีใช่ไหมลุงแซม <laughs> ตูแกนตูแกนตูแกนหิวข้าวแล้วตูแกน <laughs> เหลือสองร้อยแล้วตูแกนเอ๊ะมาดูสิตูแกนตูแกนเริ่มหิวข้าวแล้ว ตัวแรกหิวข้าวไปแล้ว นี่เหลือศูนย์แล้ว อีกเจ็ดตัวนะครับ ประมาณอีกสิบนาทีนะครับ หิวข้าวหิวข้าวใช่ครับหิวข้าว <laughs> เราจะได้ใช้บั๊กอันนี้สักที medium toy <laughs> อาหารแมวนั่นเอง โอ้ไม่ใช่อาหารแมวของเล่นแมว เรียบร้อย บอกเลยว่าโกโก้ไวนะครับ ตอนนี้ seed โกโก้ไวเนี่ยเรามีอยู่ทั้งหมดนะครับ ระดับ mythic เนี่ย ผมสุ่มเกลือมาเยอะนะครับ มีอยู่ห้าอัน <laughs> ได้เวลามันแน่นอนโกโก้ไวนะครับ combo กับเจ้าตูแกนเนี่ยน้ำหนักมากที่สุดในตีกระตอกแดกเรียกได้ว่าไม่บอกดีกว่า <laughs> เอาเป็นว่าเดี๋ยวเรามาลุ้นพร้อมกันนะครับ ว่าวันนี้เนี่ยเราจะทำได้เยอะที่สุดเนี่ยขนาดไหนนะครับ ซึ่งคลิปนี้เนี่ยน่าสนใจกว่าคลิปก่อนหนึ่งล้านเปอร์เซ็นต์นะครับ เพราะว่าเราเนี่ยได้ทำกันแบบยาวๆเลยนะครับ ไม่ต้องรอเจ้าแมวนะครับเรียกได้ว่าโตปุ๊บเก็บปั๊บโตปั๊บเก็บปุ๊บนะครับ จะมีโอกาสนะครับเจออันใหญ่เนี่ยเยอะมากๆเลยก็ตื่นเต้นมากนะครับคลิปนี้ <laughs> ตื่นเต้นแน่นอนทุกคน นั่นก็คือความสามารถของน้องตูแกนนั่นเอง ตอนนี้เนี่ยเจ้าตัวใหญ่สุดเนี่ยไป limit ได้แค่คูณ สองจุดหนึ่ง นะครับทุกคนสูงกว่านี้ไม่ได้นะครับ แต่ว่าเดี๋ยวลองอ่าใส่ของเล่นแมวเข้าไปนะครับ ว่าเขาเนี่ยจะไปได้ไกลกว่านี้ไหมคูณตรงนี้เนี่ยอาจจะคูณ สองจุดห้า เลยหรือเปล่า บอกเลยว่า <laughs> นะครับโกโก้วายจะเป็นผลไม้ที่ราคาแพงที่สุดในสวนของเรา และแพงที่สุดในชีวิตของผมครับ ใช่ครับคลิปนี้ยิ่งใหญ่ขนาดนั้นเลยนะครับ เพราะฉะนั้น <laughs> ติดตามได้เลย ติดตามด้วยดีอ่ะตื่นเต้นมากๆนะครับอ่ะเดี๋ยวต้องรอน้องหิวข้าวให้หมดก่อน เดี๋ยวเราจะใส่ทั้งแบบอ่า medium นะครับ แล้วก็ใส่ทั้ง small เลยนะ ก็คือเพิ่มความสามารถไปแบบคูณสองคูณสามไม่ต้องรอเวลาน้องแมวนะครับ ไม่ต้องกะเวลาเหมือนคลิปก่อนนะ ซึ่งเจ้าโกโก้วายเนี่ยเรามีแบบ rainbow ด้วยนะครับ และแถมบอกไว้เลยว่าโกโก้วายเนี่ยโหดกว่า Bone Blossom อีกนะ ตอนนี้เนี่ย <laughs> Bone Blossom คลิปก่อนเนี่ยก็คือชิดซ้ายเลยนะครับ Bone Blossom ตอนเช้าที่เราได้ทำไปเนี่ยชิดซ้ายเลยนะครับ เราใช้เป็นโกโก้วายครับนี่ <laughs> นะครับนำเสนอมาตัวนี้เป็นโกโก้วายแบบ rainbow นะครับ ซึ่งเจ้าตัว rainbow เนี่ยติดอะไรบ้างนะ galactic นะครับที่สำคัญแต่ว่าเดี๋ยวเอาออกก็ได้นะไม่เป็นไร เพราะว่า galactic ต่างๆเนี่ยผมเก็บไว้ในแครอทหมดเรียบร้อยอ่าพลาสมาพลาสมาอันนี้อันนี้วอยทัชเชสถานะหลุมดำเลยนะ <laughs> ไปไกลแล้วนะครับ ส่วนเรานี่ infect หรือว่าติดเชื้อจากซอมบี้ <laughs> สถานะใหม่ที่เพิ่งเข้ามาเราก็มีนะครับเอ่ออ่ะ Galactic อยู่นี่นะครับเดี๋ยวปลดออกเลยนะครับแล้วเดี๋ยวเรามาทำอันใหญ่กันคนต่างๆเนี่ยเขาเริ่มขายเจ้า toucan ตัวยักษ์ไปใช่ไหมผมเนี่ยไม่ขายนะครับ toucan โดน nerf แค่ไหนก็ไม่ขายนะครับเรียกได้ว่าโชคดีจริงๆเลยนะครับ <laughs> ที่ไม่ได้ให้ร้าน Bew PaKorn นะครับเอาไปขายต่อเพราะว่าผมรักเขาเขามากๆนะอืมแต่ว่าเดี๋ยวถ้าอนาคตโดน nerf เดี๋ยวเออก็อ่ะไป <laughs> ไปอยู่เอ่อเอ่อให้คนอื่นเลี้ยง <laughs> อ๋อผมพูดหรือยังนะครับว่าถ้าสมมุติเนี่ยผม buff เจ้าอ่า medium เนี่ยนี่อันอ่าของเล่นแมวนั่นเองนะครับ buff medium เนี่ยขึ้นมาได้นะครับทุกคนเราเนี่ยจะมี toucan นะครับที่เก่งที่สุดในเซิร์ฟเวอร์ทั้งหมดเจ็ดตัวหรือว่าทั้งสนามเลยนะครับ <laughs> ฟังไม่ผิดนะครับเป็น toucan ที่เก่งที่สุดในเซิร์ฟเวอร์เพราะว่า toucan อย่างที่บอกนะครับก็คือไปสุดได้เอ้า ผมเผลอให้ เออของเผลอให้ของเล่นน่ะของเล่นแมวโอ้ตัวนี้เออเวลาลดครับทุกคน อาหารเขายังไม่หมดอะโถ โอเคไม่เป็นไรเสียไปอันหนึ่งนะครับก็ก็คือไปสุดได้แค่คูณ สองจุดหนึ่ง นะครับไหนๆก็ผิดพลาดไปแล้วนะ <laughs> นะมาดูซิว่า buff เนี่ยช่วยไหม สองจุดหนึ่ง เป็น โอเค สองจุดหนึ่ง เหมือนเดิมโอ้ย <laughs> โอเคตรง ห้าจุดสองเก้า เนี่ยเพิ่มนะครับเป็น ห้าจุดห้าสอง แต่ว่าไซส์ไม่เพิ่มโอ้โห โถเอ้ยโถ โอ้ย <laughs> โอ้ยโถ เฮ้ยโอเค ไม่เป็นไร เดี๋ยวเราเร่งโตสักรอบแล้วกันเนาะเพราะว่าเรามีเอ่อหลาย seed เลยอะเรามาเริ่มเลยดีกว่านะครับไม่สำคัญแล้ว <laughs> bug นี้ไม่สำคัญแล้วนะครับนี่ bug เวลาไม่จำกัดตรงนี้นะครับไม่ช่วยอ่ะโอ้ยเราก็รอกูสารอตั้งแปดชั่วโมงอ่ะก็เออก็ถือว่าให้ทุกคนรู้นะครับว่าเจ้า toucan เนี่ยใช้อันเล็กได้นะใช้น้องตัวเล็กได้นะครับเพราะตัวเล็กเนี่ยก็ไปได้คูณสองแบบนี้เหมือนกันนะถ้าใส่ปั๊บทั้งสองอันนะครับเฮ้ยเสียดายจัง <laughs> นึกว่าจะเก่งที่สุดในเซิร์ฟเวอร์ตัวอันนี้คือเก่งพอๆทุกคนนั่นแหละนะครับเพราะว่าทุกๆคนนะครับก็มีตัวเล็กก็เก่งเท่ากับตัวใหญ่เลยตอนนี้โอเคไม่เป็นไรนะครับไม่เป็นไรนะครับถือว่าทดลองให้ดูนะครับ อ่าจะได้ทุกคนจะได้รู้มาเรามาเริ่มกันเลยดีกว่า รอบแรกเนี่ยเดี๋ยวเราจะปลูกตรงกลางนะครับแล้วก็เดี๋ยวใช้เอ่อ Robux นะครับสามร้อย Robux นะครับสักรอบหนึ่งตรงกลางเนี่ยก็สัก ตรงนี้เลยแล้วกันเนาะอันนี้คือ rainbow นะ rainbow ก็เก็บอันที่ไม่ได้ใช้นะครับอันนี้ โอเค อันนี้กดหัวใจเอาไว้ก็เอาออกเลยแล้วกันนะครับ Galactic นะครับเสียดายนิดนึง นี่ buff เยอะมากๆนะครับอ่าแต่ไม่เป็นไร Galactic มีแล้วนี่เอามาอันนี้ดีกว่าเอามาทำผลยักษ์ดีกว่าอ่ะแต่ไม่เป็นไรครับทุกคนก็ยังใหญ่ที่สุดในเซิร์ฟเวอร์อยู่ดีนะครับตอนนี้ <laughs> ถึงแม้ว่าอาจจะไม่ได้ใช้บั๊กที่ผมอุตส่าห์หาเจอด้วยตัวเอง แต่ก็ไม่เป็นไร <laughs> ไม่เป็นไร buff โอ้คุณเจนเดลเขาเรียกว่ารู้นะครับโอ้รู้ทันรู้ทันได้ไงเนี่ยอ๋อต้องซูมออกข้างนอกครับ โอเค ผมปลูกอยู่ด้านซ้ายซะส่วนใหญ่นะครับเราติดสปริงเกอร์ให้หมดนะครับอ่ามี advance รีบทำนะครับทุกคนนะครับก่อนที่คุณเจนเดลนะครับ <laughs> เขาจะ nerf ตูแกนไปอีกนะครับเรียกได้ว่าจะ nerf อีกรอบเนี่ย <laughs> เลิกเล่นเลยครับตูแกนเนี่ยนะครับน่าจะเรียบร้อยนะครับก็ต้องรีบรีบนะครับตอนนี้อ่ะเจ้าตูแกนโอเคโอเคบินบินตรงนั้นเยอะๆโอเค ตูแกนตูแกนเอออยู่นั้นเยอะๆโอเคตรงนั้นแหละตรงนั้นแหละเก่งมากเก่งมากตูแกน เออเก่งมากเก่งมากตูแกนติดอันยักษ์ไหมรอบแรก อืมผมจะแยกออกมายังไง <laughs> อืมเอ่อจะติดไม่ติดผมไม่รู้แค่นี้คือผมใส่ไปแปดตัวด้วยนะปกติเขาใส่กบหนึ่งตัวใช่ไหม แต่ว่าผมไม่ได้ใส่กบแบบนี้เนี่ยก็คือแบบใหญ่กว่าเดิมอีกนะเออจริงๆ Robux เนี่ยอาจจะทำให้ใหญ่ที่สุดในเซิร์ฟเวอร์ได้แต่ว่าก็เปลือง Robux เกินไปใช้กบดีกว่า นะครับอาจจะหายไป คูณอ่าหนึ่งหนึ่งเท่านะครับแต่ว่าไม่เป็นไรอ่าไหนดูซิว่าได้อันยักษ์หรือเปล่าอันนี้คือผลแรกเนาะเป็นอัน rainbow นะครับอันนี้สำคัญ rainbow นี้ไม่ติดนะครับไม่ติดอันใหญ่เลยอันใหญ่เนี่ยติดยากนิดนึงนะสลับเจ้าต้นโกโก้ไวนะครับ อันใหญ่อ่าดูซิได้กี่กิโลบ้างอันแรกหู เดี๋ยว <laughs> สองร้อยยี่สิบแปดโอ้โห น้ำหนักโหดมากอ่าโบนมาซ่อมอ่ะเอาออกก่อนแล้วกันโอเคโตสองอันเองนะครับต้นหนึ่งให้น้อยมากเลย อ่ามาดูกันต่อ โอเคโอ้โหผมจะเอาออกยังไงครับเนี่ย โอ้โอ้นี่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 เจอก้านครับเจอก้าน โอเคเอาออกได้อยู่อันนี้คืออันที่สองครับโอ้ โอ้ โอ้ ติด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 อันยักษ์เอาคลิปนี้ประมาณนี้ครับทุกคนเอาไว้เจอกันคลิปหน้าครับ <laughs> อ่าโอเคไป <laughs> เฮ้ย เฮ้ย mark เลย <laughs> ไม่ต้องรออะไรมากนะครับ mark เลย โอ้โหวันแรกของวันถ้าคือผมบอกไว้เลยนะครับด้านนี้เนี่ยติดอันใหญ่จริงๆเนี่ยมันจะเป็นอันใหญ่ที่เรียกได้ว่าใช้ตูแกนเนี่ยแปดตัวเลยนะ <laughs> แบบนี้เรียกได้ว่าคือแบบแทบจะใหญ่ที่สุดเลยนะอ่าล็อกก่อนแล้วก็เช็คราคา <laughs> ผมว่าติดแน่ๆทุกคนดูอันอื่นๆเนี่ยก็คือแบบอันเล็กมากเห็นไหม อันนี้สี่ เมื่อกี้สี่สิบเก้าล้านใช่ไหมอ่าผมมองผิดหรือเปล่าอืม อ่า โอเคทุกคน เออแป๊บนึงนะ แป๊บนึงนะเอออย่าอย่าอย่าเพิ่งใจเย็นใจเย็น หมายถึงว่าตัวเองเนี่ยตอนนี้ใจเย็นก่อน ยังมีอีกหลายต้นนะครับที่เราต้องมาเช็คโอ้ สี่ร้อยเก้าสิบสามล้าน โอ้โห มันใกล้มันมันมันใกล้เคียงกับโบสถ์มาซ่อมมากเลยนะเผลอๆเก่งกว่าด้วยเดี๋ยวเรื่องเช็คน้ำหนักเนี่ยขอแป๊บนึงนะทุกคนเดี๋ยวขออนุญาตอ่ะเดี๋ยวเผื่อมีอันใหญ่มาอีกนะครับโอเคเก็บแล้วเนาะอันนึงโอเคอันนี้ไม่ใช่เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวไม่มีอันใหญ่แล้วใช่ไหมไม่มีอันใหญ่อันอื่นเนาะโอเคเดี๋ยวเผื่อกดแบบอันใหญ่เอาออกนะครับโอ้ต้นนี้ได้เยอะเลยครับ อันนี้ยักษ์ไหมเนี่ยอันนี้ยักษ์อันอันยักษ์หรือเปล่าโอเค คือถ้าไม่มั่นใจนะครับก็ใช้ Magnify Magnify นะครับในการเช็คได้อันนี้สามสิบล้านนี่ไงทุกคนโอ้ อันนี้ติดอันใหญ่จริงด้วยอันอื่นเนี่ยแค่สามสิบเองโอ้โห Robux ตุ้ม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  คือมันใหญ่ที่สุดในเซิร์ฟเลยก็ได้นะครับเพราะว่าน้องตูแกนเนี่ยเรียกได้ว่าใช้แปดตัวแล้วก็เป็นตัวยักษ์แล้วก็ขั้นสุดแล้วด้วยนะครับปกติต้องเอาตูแกนอย่างที่บอกไปนะครับต้องเอาตูแกนออกตัวหนึ่งเพื่อใส่กบนะแต่แต่เราไปสุดกว่านั้น เราใช้ Robux เลย แล้วติดแล้วด้วยนะอ่าแป๊บหนึ่งนะอ่าแยกแยกแยกอาจจะเพิ่งตกใจนะครับเดี๋ยวลองดูซิว่ามีอันอื่นอีกไหมอ่าอย่าเพิ่งตกใจที่หมายถึงว่าเตือนตัวเองนะครับใจเย็น ใจเย็นใจเย็นก่อนอ่าค่อยๆดูค่อยๆดูอืมอันนี้ดูใหญ่ๆนะ อันนี้จะดูดู big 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 เบิ่มเบิ่มนะอันนี้อืม อ่าไม่ไม่มั่นใจก็เช็คราคานะครับไม่มั่นใจก็เช็คราคาเนี่ยสามสิบเฮ้ยทุกคนมันสามสิบยี่สิบล้านเองเนี่ย เฮ้ย อันนี้สี่ร้อยได้ไงอะ ติดอันใหญ่จริงครับ โอ้โหของจริงอันนี้ไม่ได้ขี้โม้เฮ้ยผมไม่ได้ขี้โม้จริงนะเนี่ย เฮ้ยแป๊บนึงนะอ่าอ่าแป๊บนึงนะค่อยๆแยกค่อยๆแยกไม่น่าปลูกรวมกันเลยนะ เอาออกมายากเนี่ยจะเก็บให้หมดก็ไม่ได้นะครับทุกคนมันเอ่อเผื่อมีอันใหญ่นะครับเราจะได้เอาไว้ปั้นนะครับอ่ะเนี่ยต้องค่อยๆค่อยๆแยกนะครับดีนะมีจะงอยให้เก็บไม่งั้นเนี่ยเอาออกมาไม่ได้นะครับอันนี้ก็รู้สึกว่าจะไม่มีนะครับอันใหญ่ขนาดติดโกกับมูลลิสนะครับยังพันล้านเองก็คือถ้า โอ้โหนุสี่ร้อยล้านไปแล้วอ่ะไม่ติดอะไรเลยเฮ้ยโกงไปอ่ะอันนี้เอาออกเลยเล็กแน่นอนโอเค เอาเอาออกมาหน่อยนะน้องนะโอ้นี่ดูที่ก้านก็ได้นะครับก้านไม่ใหญ่เลยอันเล็กมากแล้วที่ผมติดนี่คืออะไรนั้น จริงด้วยครับติดอันเดียว เดี๋ยวเช็คราคาทุกคนเดี๋ยวลองเช็คราคานะครับดูซิว่าไปสุดได้เท่าไหร่นะครับเจ้าตัวนี้โอเคมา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 ตอนนี้แยกเลยนะโอเคเรามาปั๊มกันต่อแล้วกันนะครับเนี่ยทุกคนดูโอ้โห นี่อะไรครับเนี่ย โอ้โห เฮ้ยเนี่ยอะไรเนี่ยโอ้โหมันบิ๊กเบิ้มมากๆนะครับมันบิ๊กเบิ้มแบบมันบิ๊กเบิ้มมากอะทุกคนดูโอ้โห มันเกินไปมากเลยอะ โอ้ขอบคุณมากขอบคุณมากเอ่อจริงๆก็อยู่ฝั่งเดียวกันก็ได้นะจะได้โดนสปริงเกอร์ให้หมดเลยอะนะอยู่ฝั่งเดียวกันก็ได้ครับทุกคนนะครับอันไหนใหญ่ๆก็แงะก็เช็คราคาเนาะทุกคนเดี๋ยวอีกแป๊บหนึ่งอีกแป๊บหนึ่งนะเดี๋ยวขออนุญาตเล่นแป๊บหนึ่งนี่นี่เห็นไหมตุ้มๆนะครับ <laughs> เดี๋ยวเผื่อได้เจออันใหญ่มาลองวัดดูนะครับเดี๋ยวขออนุญาตเล่นอีกนิดนึงนะครับเดี๋ยวท้ายคลิปเดี๋ยวผม เช็คให้ดูนะครับ <laughs> ไปสุดได้เท่าไหร่ แล้วก็น้ำหนักเท่าไหร่นะครับตัวนี้เนี่ยเก่งกว่าเจ้า Bone Blossom ที่ผมทำมันยักษ์ได้อีกนะ <laughs> อะไรครับเนี่ยโอเคไปต่อไปต่อรัวรัวรัวอืมส่วน mutation นะครับเดี๋ยวไว้คลิปหน้าแล้วกันนะครับค่อยอธิบายนะครับว่าจะให้เจ้าตัวนี้เนี่ยติดทุกอย่างได้ยังไงนะครับเดี๋ยวเป็นคลิปรวมทุกอย่างเลยแล้วกัน <laughs> น่าสนใจเนาะโอเค นะครับเดี๋ยวเล่นอีกสักนิดนึงเนาะโอเคเดี๋ยวถ้าเจอยักษ์เดี๋ยวจะตัดมาให้ดูนะครับ โอ้ <laughs> รู้สึกเหมือนจะติดหรือเปล่าอันนี้ นี่ไงติดอยู่นะครับเนี่ยร้อยกว่าล้านเอง โอ้ติดแล้วติดแล้วแต่ว่าติดทีนึงก็คือร้อยกว่าล้านเพราะว่าปกติเดี๋ยวที่ผมอ่าเล่นมาอย่างยาวนานเนี่ยก็คือจะอยู่ที่ยี่สิบล้านถึงสี่สิบล้านนะครับเห็นไหมทุกคนสิบแปด ยี่สิบแล้วก็สี่สิบล้านอันนี้ร้อยเจ็ดสิบสามล้านนะครับอันนี้ก็คือติดเรียบร้อยแต่อันนี้ครับห้าร้อยล้าน <laughs> เฮ้ยนี่มันอะไรเนี่ยเห็นไหมทุกคนใหญ่มากใหญ่มากนะครับก็โอเคก็โอเคนะครับโอเคเดี๋ยว mark ไว้ก่อนได้มาอีกอันนึงแล้วครับอาจจะไม่ได้ใหญ่มากแต่ก็ติดบิ๊กเบิ้มเนาะก็ถือว่าห่างกันพี่เป็นอะไรกับต้นนี้เนี่ย <laughs> ช่วยไปตรงอื่นเฮ้ยโอ้ยอุตส่าห์ย้ายออกมาข้างนอกแล้วนะครับก็ถือว่าตัวแกนก็เล็กลงนะแต่ก็โอเคนะครับแล้วก็อันนี้ก็ดวงดีด้วยนะครับคือตัวแกนแปดตัวไม่พอนะครับยังเป็นแบบ size big ด้วยนะครับก็เลยขนาดนี้เลยเอ้ยอย่านะนั่นไงแกเป็นอะไรกับฉันเนี่ยแล้วดูด้านใหญ่ด้วยปะนี่อ๋อไม่ใช่เอ้ย ย้ายไปให้ไกลกว่าเลิกมายุ่งกับฉันได้แล้วกบ ช่วยมองตรงกลางทีกบ ตรงกลางรออยู่กบ เอ้ยกบเอ้ยกบ ตรงกลางไม่เอานะมาเอาข้างๆเนี่ยโอเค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  มือขวาเราเองโกโก้วายดีนะผมทำตอนที่คุณเจนโดยังไม่ nerf <laughs> ใครที่ดูคลิปนี้เสร็จก็ไปทำกันนะนะครับยังไม่ nerf รีบทำโดน nerf แน่นอนหนึ่งเจ็ดสามสามหกศูนย์ หนึ่งเจ็ดสามสามหกศูนย์โอเคน้ำหนักตัวแรกฮะเฮ้ยไม่จริงนะ เฮ้ยไม่จริงไม่จริงไม่จริงเอ่อเป็นโกโก้วายสิเออ <laughs> โอ้โหน้ำหนักมันจะ เก้าพัน กิโลได้ไงล่ะเจ็ดร้อยกิโลโอ้ แล้วเนี่ยเก้าแปดเจ็ดนะครับเก้าศูนย์สี่ศูนย์ศูนย์ศูนย์โอเคชึบ โอ้โห โกโก้วายผมน้ำหนัก หนึ่งพันสองร้อย กิโลครับ <laughs> หนึ่งพันสองร้อยกิโลแป๊บหนึ่งนะ <laughs> เฮ้ย หนึ่งพันสองร้อยกิโลไปทุกคน <laughs> ไปดูถ้าสมมุติติดแบบเยอะๆเนี่ย จะเป็นยังไงบ้าง โอเค อ่านี้ก็เซรามิกขั้นสุด โอเค infect และใช่ครับ เราลืมใส่น้ำหนักนะครับ ตกใจ <laughs> ทำไมแค่ สามพัน ล้าน และน้ำหนักของเราก็คือ หนึ่งพันสองร้อยห้า กิโล <laughs> ต้ม ครับ สามสิบเอ็ด ล้านล้านครับ ได้ผลใหม่มาแล้ว <laughs> ได้ผลใหม่มาปั้นแล้ว <laughs> โอ้โห นี่คือเยอะที่สุดในชีวิตของผมนะครับที่ทำได้นะ ก็คือขนาดนี้เลย อือหือก็อาจจะมีใหญ่กว่านี้มั้งถ้าสัก สองพัน กิโลอะ สองพัน กิโลก็ไปแปด โอ้โห แปดสิบห้า ล้านล้านเลยเหรอ อ่า น่าจะได้แค่นี้นะทุกคน อันนี้คือ แปด ตัวแล้วนะ ก็ติดอันใหญ่ใช้ได้นะครับ โอเคงั้นคลิปนี้ประมาณนี้นะครับสำหรับบั๊กตูแกนนะครับ ตูแกนที่โดน nerf มาก็ได้ขนาดนี้ก็เก่งแล้วนะครับ น่าจะไปขั้นสูงสุดในเกมณตอนนี้นะครับสำหรับแบบรุ่นโดน nerf นะครับ <laughs> เพราะว่าบางคนเนี่ยที่อยู่ในอ่าใน TikTok เนี่ย ผมเจอนะ สี่พัน กิโล สามพัน กิโลเนี่ยก็น่าจะเป็นตูแกนอ่ายุคก่อนนะครับ ยุคคูณเจ็ดเนาะอันนี้ตูแกนยุคคูณสองก็ได้แค่นี้ เสียดายมากเลยนะ อันนี้คือผลลัพธ์ที่แบบไม่มีใครรู้นะครับ ก็โดน nerf ไปเรียบร้อย นี่ถ้าสมมติตูแกนยังไม่โดน nerf เนี่ย อันนี้มีสิทธิ์ไป ห้าพัน กิโลนะครับ <laughs> โอ้เสียดาย โอเคไม่เป็นไรไม่เป็นไรนะครับ สามสิบ ล้านก็ถือว่าโอเค ซึ่งถ้าให้ย้อนเวลากลับไป Honey Gases เนี่ยก็ยังโกงกว่าอยู่ดีนะ โกงกว่าเจ้าโคโค่ไวนะครับ ก็นะ ผมก็เลยไม่ได้นึกถึงเขานะ เออลืมไปเลย อ่ะ อันนี้คือสุดๆแล้วนะครับ ในรุ่นโดน nerf โอเค เอาไว้เจอใหม่คลิปหน้าครับ หมอว่าทุกคนนะครับไปหาตัวแกนตัวเล็กก็ได้นะครับ ในการลองดูนะครับ ไม่ต้องเป็นตัวใหญ่ก็ได้เหมือนกันนะครับ เอาไว้เจอใหม่คลิปหน้าครับ see you ครับอ๋อผมลืมเลย ลืมเจ้าตัวนี้ไปเลย ตัวนี้ก็ สิบ ล้านล้านนะครับ โดยประมาณ ก็ถือว่าโอเคนะ เจ้าอันเล็กอันนี้ แต่ก็น่าจะตัดทิ้งเหมือนกันไม่ใช้นะ โอเค อ่ะไปละ